ครับก็ มาเท่าที่มีฟังเท่าที่มา ก็เป็นที่ ด้านหน้าของเราเป็นเขต มายาเทวีวิหาร ที่รอยเท้าที่อาตมาพาไปนั่นน่ะเป็นที่ ประสูติ เป็นที่ประสูติ เป็น รอยแรก ของการ หรือว่าประสูติการ หลังจากที่ องค์นั้นได้ เรียกว่านางสิริมหามายาเทวีเนี่ยได้ตั้งครรภ์10 เดือน ก็จึงได้ ขอลา สวามีเจ้าสุโธทนะ ขอลาเพื่อจะมาไปกรุงเทวทหะ แต่ว่ามาถึงนี้เป็นเวลาใกล้เที่ยงครับของวันศุกร์ของวันศุกร์ ก็จึงทำให้ ได้ มี เรียกว่า มาพักที่ป่าสาระ สวนลุมเขาว่างั้นนะแต่ความจริงมันเป็นป่านะเป็นป่า มันตัวป่าลัง เสร็จแล้วก็จึงทำให้ นางก็ได้ เข้ามาพักผ่อน แต่ว่าก็ได้เขาเรียกว่า จะคลอดบุตรครับจะคลอดบุตร เมื่อจะคลอดบุตรก็ทีมงานก็ได้ให้ จัด ภายใต้ต้นสาระที่อยู่ด้านในอยู่ด้านในนั่นนะ เมื่อ จัดสถานที่แล้วก็ นางก็เอามือขวาเนี่ย จับกิ่งต้นสาระ ยืนคลอดครับไม่ได้นอนคลอดเหมือนคนปกติ ตาม พระไตรปิฎกนั้นบอกว่า คลอดแล้วก็พระ เทวดาเอาตะข่ายทองมารับรองรับแล้วก็ เดินได้7 ก้าว แล้วก็มือขวาชี้ขึ้นไปข้างบน บอกว่าอโคหัสมิโลกัสสะเสโทหัสมิโลกัสสะ เสโทหัสมิโลกัสสะ แล้วก็มือซ้ายชี้ลงไปข้างล่างว่า อายะมันติมาเมชาติปุณพโวติก็คือ ความหมายก็คือเราเป็นผู้เลิศที่สุด เป็นผู้ประเสริฐที่สุดเป็นผู้เจริญที่สุด แล้วก็มือซ้ายก็บอกว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย จะไม่มีภพมีชาติใหม่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น อาสภิวาจาเป็นวาจาครั้งแรก ดังนั้นก็ เมื่อพระองค์ได้ประสูติการที่นี้แล้วนะครับก็ จึงได้ที่เราไปก็จากนี้ไป29 กิโล แล้วก็ไปกรุงเทวทหะที่รามคามก็50 กิโล ตรงนี้จะเป็นป่าสาระ เสร็จแล้วก็เจ้าสุโธทนะ ได้ทราบข่าวว่า ภรรยาคลอดบุตรก็จึงได้ กลับไป คือว่าให้กลับไปไม่ไปกรุงเทวทหะให้กลับไปกรุงกบิลพัส ไปอยู่ เสร็จแล้วก็ในวันที่5วันที่5ก็ได้ คัดเลือกพราหมณ์ 108มา คัดเลือกให้เหลืออยู่8เหลืออยู่8แล้วก็ได้ ให้พราหมณ์8คนเนี่ยตั้งชื่อว่าสิทธัตถะสิทธัตถะแปลว่าผู้ยังความปรารถนาให้สำเร็จ เมื่อ พราหมณ์8คน ได้ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็จึงได้ พยากรณ์ไว้ ว่า พราหมณ์7คนนั้นบอกว่าถ้า อยู่ฆราวาสจะเป็น เจ้าจักรพรรดิแต่ว่าถ้าออกบวชจะเป็นศาสดาเอกของโลก แต่มีอัญญาโกณฑัญญะคนเดียวครับมีประมาณอายุ35ปี เป็นพราหมณ์หนุ่มที่สุดในบรรดานะครับ เมื่อ ได้ ประกาศหรือว่าได้นั้นก็จึงได้ มี ความที่ เรียกว่า ได้เดินทางหรือว่าได้ตั้งชื่อว่าสิทธัตถะแปลว่าผู้ยัง ความปรารถนาให้สำเร็จ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วก็ในวันที่7นะครับวันที่7ก็ มารดา ก็สวรรคต ก่อนที่นางจะ สิ้นพระชนม์ก็จึงได้ นำลูกน้อย ไปวางไว้กับ น้องสาว น้องสาวก็ ยอมรับเพราะว่า พี่สาวบอกให้ รีบหรือว่าให้ รับ ลูกชายน้อยของตัวเอง เพราะว่าตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ได้ไม่สามารถที่อยู่ได้